คอนเทนต์ของเราในวันนี้ครับคือ Azrael ครับผม Supreme Grand Master ผู้สูงส่งแห่ง Dark Angel ถ้าถามว่าในตำแหน่งทั้งหมดของ Dark Angel นะครับ ใครใหญ่ที่สุดคำตอบเลยครับก็คือ Supreme Grand Master และ Azrael คนนี้แหละที่ใหญ่ที่สุด Azrael เนี่ยเป็นผู้นำที่มีความมุ่งมั่นสูงมาก คุณต้องเข้าใจกันว่า chapter Dark Angel เนี่ยความลับมันเยอะ ถ้าเกิดความลับว่า Dark Angel เคยทรยศ Imperium of Man เพราะว่ามีพวก Fallen อยู่เนี่ยหลุดลอดไปถึงหูของ Inquisitor ครับ Dark Angel จะโดนถล่มแน่นอน แม้ว่าจะมีความภักดีอยู่ก็ตาม แต่ประวัติที่เคยมีพรรคพวกไปทรยศองค์จักรพรรดิเนี่ยมันปล่อยไปไม่ได้ ความลับอันดำมืดเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ทำให้ Azrael เนี่ย ต้องปกป้อง chapter ของตัวเองอย่างที่สุด จะยอมให้ความลับนี้หลุดรอดไปก็ไม่ได้ แล้วจะยอมให้พวก Fallen เนี่ยเหลือรอดก็ไม่ได้ครับผม แม้ว่า Fallen จะเป็น Dark Angel มาก่อน แต่ถ้าเกิดจำเป็นขึ้นมา Azrael ก็พร้อมฆ่าไม่เลี้ยงครับ คือถ้าเกิดว่า Fallen มันหันคมดาบใส่ Dark Angel ใส่องค์จักรพรรดิเนี่ย Azrael ก็เก็บเรียบเหมือนกัน แม้ว่าเขาจะ ไม่ชอบ Fallen ก็ตาม คือมันก็ยังพอเจรจากันได้ ไม่เหมือนแอสโมไดแอสโมไดคนนั้นคือเจอ Fallen กลับมา redemption ตลอดนะผม เอาแบบไม่เลี้ยง ให้สำนึกบาปอย่างเดียวครับแอสโมไดนั่นมันสุดโต่งสุดๆเรื่องการทรมาน Fallen แต่ Azrael เนี่ย ถือหน้าที่เป็นหลัก ถ้าเกิดว่ามันต้องทำก็ต้องทำ แต่ถ้าเกิดมันสามารถยืดหยุ่นได้ก็ยืดหยุ่นได้นะ เขาเป็นผู้นำที่ เจ้าแผนการมีกลยุทธ์ แต่ไม่ใช่คนเจ้าเล่ห์ pay to buy ไม่ใช่อย่างนั้น เขามีความเป็นนักรบที่ทรงเกียรติ มีความสูงส่งในจิตใจครับผม แต่การต้องใช้กลยุทธ์มากมาย ใช้แผนการที่แบบเหนือชั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์นะ เขาต้องทำเพื่อ ตอบรับหน้าที่ที่เขามีอยู่ครับผม คือได้เป็นผู้นำที่แบบ อาจจะสู้อย่างเดียวเนี่ย มันทำหน้าที่ที่ดีไม่ได้อะมันต้องมีการยืดหยุ่น มีวางแผนการ มีวางกลยุทธ์ ไม่ใช่เออาฆ่าหมด ไม่ใช่แบบเออาบูแบบอันกอนก็ไม่ไหว Azrael ครับ ก็เลย มีทั้งบุญและบูอ่ะ อย่างนี้ดีกว่า นอกจากนั้นครับ จิตใจเนี่ยก็เรียกว่าเฉียบคมยิ่งกว่าคมดาบ เขาตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ ตัดสินใจชับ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 เลย แล้วก็มีความอดทนมุ่งมั่นโหแบบ ถ้าไม่นับความขี้โม้ของไซเฟอร์อะ Azrael ก็คือพระเอกของ Dark Angel แล้วอะครับ คือมันพระเอกมากไปพอสมควรเลยอะ ด้วยเหตุนี้ครับ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีความแน่วแน่ มีความมุ่งมั่น มีความกลยุทธ์ ยืดหยุ่นได้ จับมือได้วางแผนการดีคือ พระเอกทุกอย่าง เขาเลยเป็นคนที่ทาง Dark Angel เนี่ย ให้ความเคารพอยู่เสมอผม อ่ะอันนี้คือตอนบูนะ ก็เดือดเหมือนกันนะครับ เห็นแกใส่หมวกจะไม่เห็นหน้าแก จริงๆตอนที่แกรบเนี่ยแกน่ากลัวมากนะ คือบูดูเดือดแบบ สมเป็นบุตรแห่งไลออนน่ะใช้คำนี้ดีกว่า อาวุธคู่ใจครับผมก็จะเป็น อันนี้ Sword of Secret ครับ ดาบแบบนี้เนี่ยเขาว่าเป็นดาบโบราณ เป็น relic weapon ของผม มันเต็มไปด้วยพลังของลูเทอร์ผู้ทรยศครับ มันเลยชื่อว่าดาบแห่งความลับไง Sword of Secret Secret คือความลับ มันเป็นดาบที่ลูเทอร์อัดพลังเอาไว้ด้วยเหตุใดก็ตาม ตอนสมัยฮอลลักทาริซี่ และอาร์เอลก็ดาบเล่มนี้เนี่ยมาใช้งานต่อผม มีความคมสูงมาก แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ อันยิ่งใหญ่ของ Dark Angel ด้วยครับ คือ Dark Angel มันยิ่งใหญ่ได้เพราะมีความลับเนี่ยแหละ มันเลยต้องทำอะไรมากขึ้นเป็นพิเศษเพื่อให้ความดีมันไปกลบความลับไม่ให้ใครเห็น อันถัดมาครับ เป็น relic โบราณเช่นกันก็คือ Lion Helm ก็ผม หมวกเนี่ยมันเป็นของไลออนนะ หมวกปีกนกเนี่ยของไลออนเลย ปกติเนี่ย Azrael ไม่ได้สวมหมวกอันนี้ จะให้ไอ้ Watcher in the Dark ตัวเล็กๆน่ารักข้างหลังเนี่ย ถือเอาไว้เพื่อสร้างสนามพลังป้องกันเพื่อรอบตัว ถ้าเกิดเล่นในเกมมันจะเห็นว่าไอ้ Azrael เนี่ยมันจะมีออร่าปกป้องเพื่อนอยู่ ไม่รู้ 10 Edition มีหรือเปล่า แต่ตอน 9 เหมือนจะเคยเห็นอยู่นะฮะ อีกอันครับก็คือปืนของเด่นเหมือนกันนะ อันนี้เป็น Combi Plasma ครับผม มันเป็นรูปร่างที่ผสานระหว่างปืน bolter และพลาสมา สร้างความเสียหายได้รุนแรงยิงระยะไกลได้ ก็ถือว่า Azrael ไม่ได้แบบ เป็นสายบวกเต็มตัวฟันอย่างเดียวอะครับ คือยิงไกลก็ใช้ได้อยู่ แล้วก็มีความ buff เพื่อนรอบตัวด้วย ผมจำได้ว่าใน 10 Edition เนี่ย Azrael จะมี buff เพิ่ม CP ให้กับทีมด้วยฮะ ก็ตรงกับ lore พอดีนะว่าเป็นเจ้าวางแผนเจ้ากลยุทธ์อะพอมี Azrael อยู่ในทีมก็ได้ CP เพิ่มขึ้น วางแผนได้มากขึ้น มี stratagem มากขึ้นเช่นกัน ถัดมาครับความสัมพันธ์บ้างดีกว่า ใน Dark Angel ด้วยกันเองเนี่ย Azrael เรียกได้ว่า ได้รับความเคารพอย่างสูงครับผม ทุกคนเคารพเขาในฐานะ Supreme Grand Master เขามีหน้าที่รับผิดชอบสูงมาก เขาทำทุกอย่างเพื่อมั่นใจได้ว่าความลับจะไม่หลุดออกไป ต้องตามล่าฟอลเลนด้วยผลงานต่างๆ ครับทำให้สภา Inner Circle ซึ่งเป็นสภาสูงของ Dark Angel เนี่ย เป็นพวกเหมือนกับ กลุ่มผู้เฒ่าอ่ะ ที่รักษาความลับของ Dark Angel ไว้เนี่ย ให้ความยอมรับ Azrael อย่างเต็มที่ ส่วนเมื่อพูดถึง Azrael กับ chapter อื่นเนี่ย เขาก็ได้รับความนับถือนะแบบโหไอ้นี่มันเก่งว่ะสู้เก่งวางแผนเก่ง แต่ว่าด้วยความที่เป็น Dark Angel ครับ chapter อื่นก็เลยรู้สึกระแวง มันเป็นธรรมชาติของ Dark Angel น่ะ คือคนจะชอบความเก่งของ Dark Angel แต่จะไม่ไว้ใจ Dark Angel เต็มๆ Azrael ก็ไม่พ้นครับผม คือ Azrael มา โอ้โหผู้นำที่เก่งแต่แบบ มันมีอะไรในใจเปล่าวะ มันวางแผนอะไรไว้หรือเปล่าวะ แม้จะไม่มีคนก็เชื่อว่ามีครับผม นี่คือ เรียกว่าเป็นคำสาปแล้วของ Dark Angel นะ คนจะชอบมองว่าไอ้ chapter นี้มันลึกลับ และ Azrael เนี่ยเก่งมากๆ แต่แบบ เฮ้ย มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าวะ ซึ่งก็มีนะฮะ Azrael ครับทำสงครามที่น่าสนใจทั้งหมด 3 อย่างในนั้นผมหามาเจอนะคือ ข้อแรกครับ สงครามกับออร์คบนดาวพิซซีนา4ครับผม ปกติแล้วเนี่ย เวลาสู้กับออร์คอ่ะ คุณไม่สามารถใช้กำลังสู้ตรงๆได้ ในกรณีที่กำลังเท่ากันคุณอาจจะแบบบวกกับออร์คกันเลยก็ได้ แต่ออร์คมันตีไปชิดมันเก่งมันโหดแล้วถูกป่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วออร์คจะเยอะกว่า กำลังของทัพอื่นเสมอ คือถ้าเทียบกับ Tyranid ก็อาจจะสูสีกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าออร์คบุกมาเนี่ย มันจะเป็นคลื่นสีเขียวมหาศาลน่ะ ในการสงครามที่พิซซีนา4เนี่ยครับ เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่า Azrael เนี่ยสามารถสู้ออร์คได้แม้ว่าปริมาณจะน้อยกว่าก็ตาม คือทัพน้อยกว่า แต่ใช้กลยุทธ์ที่ดีกว่า เพื่อสร้างความได้เปรียบเอาชนะออร์คในดาว พิซซีนา4ไปได้ผม สงครามอีกครั้งนะครับก็คือเรื่องของ Tyranid Hive Fleet ผม ตอนนั้นเนี่ย Hive Fleet Leviathan ก็คือไอตัวที่บุกมาใน 10 Edition เนี่ย บุกมาที่ Galaxy ครับ Azrael ใช้แผนการคือถ้าบวกตรงๆแตกไม่เหลือแน่ๆ ก็เลยยอมสละส่วนหนึ่งของ The Rock ครับล่อ Tyranid ให้มันเข้าสู่กับดัก แล้วค่อยยิงทำลายล้างครับผม Azrael ไม่ใช่แบบต้องชนะอย่างเต็มที่ 100%ครับ สละส่วนน้อยเพื่อ ชัยชนะเขาก็ยอมดังนั้นเขาเลยสละล็อกไปบางส่วน เพื่อล่อ Tyranid เนี่ยให้ไปอยู่ในโซนที่เหมาะสมครับ แล้วค่อยยิงทำลายล้างทิ้งครับผม ก็ โชว์กลยุทธ์อีกแล้วนะพี่ แล้วก็อีกอันครับ อันนี้เป็นเรื่องการทูตบ้าง การเผชิญหน้ากับ Inquisition ครับผม หลังจากเหตุการณ์ Fall of Cadia เนี่ย ตอน Cadia แตกครับ Dark Angel น่ะโดนสงสัยเว้ย ก็เลยโดน Inquisition เนี่ย ตรวจสอบอย่างละเอียด ว่าเฮ้ย Dark Angel นี่มันภักดีจริงเปล่าวะหรือว่ามันไปเข้ากับพวก Abaddon หรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้ Azrael ครับก็เลยยืนหยัดเป็นผู้นำบอกว่าเฮ้ยเนี่ยนะ ด้วยเกียรติยศของ chapter เราเนี่ยจะไม่มีวันทรยศองค์จักรพรรดิอย่างเด็ดขาด คือแบบแกเอาหัวเป็นประกันตั้งมั่นเลยว่าเฮ้ยเราไม่ใช่พวกทรยศนะ ซึ่งนอกจากจะต้องทำให้ทาง Inquisition เชื่อแล้วเนี่ยว่าเขาไม่ทรยศนะ เขาทำให้ Dark Angel เนี่ยเป็นอิสระด้วยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเป็นโอเค แกไม่ทรยศก็ได้แต่ข้าขอจับตาดูแก24ชั่วโมงอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะฮะ แกนอกจาก ต่อรองจนแบบไม่ทรยศก็ได้เป็นภักดีก็ได้ แกยังทำให้ Inquisition เนี่ยไม่กล้าไปยุ่งกับ Dark Angel มากเกินไปครับผม สงครามอีกครั้งหนึ่งที่ต้องพูดก็คือล่าสุดนะครับ Ark of Omen ครับผม ตอนนั้นวัสทอบุกมาที่ The Rock เพื่อชิงเครื่องจักรโบราณทูจูชาที่อยู่บน The Rock นะครับ Azrael ก็สู้กับ วัสทอเช่นกันครับผม ต้องเรียกว่าเป็นสงครามที่สูสีอะ แต่ตอนนั้นมีคนมาแทรกคนหนึ่งคือเบลากอร์ น่าจะใช่คือวัสทอบุกมา The Rock แล้วเบลากอร์ก็มาแจมด้วย ก็เป็น2 รุม 1อะคือ เบลากอร์ไม่อยากให้ไอ้วัสทอมันได้ดีอะก็เลยมาขัดขวางแล้วก็เลยเป็นเข้าทางของตัว Azrael เลยว่าเฮ้ยมีคนช่วยโอเค การป้องกันง่ายขึ้นก็สามารถขับไล่วัสทอไปได้ แต่ก็เสียทูจูชากับเครื่องยนต์โบราณไปนะฮะในตอนที่วัสทอบุก The Rock มา โอเคครับวันนี้ก็คือเรื่องราวของ Azrael ทั้งหมดที่ผมหาเจอนะฮะตกลงตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วย ถ้าถูกใจรบกวนขอไลค์และคอมเมนต์ด้วยครับ แล้วเราจะทำคอนเทนต์อย่างนี้มาเสิร์ฟเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ PaluckStudio ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ brother ปีหน้าเขาว่า Codex ของ Dark Angel จะมา ค่อนข้างเร็ว ใครเล่น Dark Angel เนี่ย ระวังจะเจอข่าวดีนะครับ